สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคล4ทิศนะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน EP ที่ 697 กันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามานะครับผมรับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมก็อย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมคลิปวิดีโอนี้แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามนะครับผมไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับผมและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับผมข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับพี่ๆเพื่อที่ว่านะครับผมเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันนะครับพระเครื่องเครื่องรางนะครับผมของสะสมราคาแบ่งปันแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่รับชมและชอบใจนะครับผมรับชมและถูกใจรับชมและสนใจนะครับอยากจะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับผมสามารถสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ LINE แอดที่ผมได้ขึ้นไว้ให้นะครับ @174OIPTQ นะครับเบอร์โทรนะครับผม 090-325-1096 สามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกานะครับผมของทางช่องก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ EP นะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมดูให้ชอบใจนะครับผมดูให้ถูกใจดูให้สนใจนะครับว่าอยากจะเช่าบูชารายการไหนนะครับหลังจากนั้นก็ให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งใน EP นี้ก็จะลงให้นะครับผมตั้งแต่หมายเลขที่1นะครับผมตรงด้านบนนี้ไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายนะครับผมคือหมายเลขที่23ตรงมุมด้านล่างนี้เลยนะครับผมหลังจากที่นะครับผมจดเป็นหมายเลขที่ถูกใจเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อย่าลืมสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอนะครับผมตรงส่วนนั้นนะครับจะมีหมายเลข EP นะครับผมเขียนกำกับบอกอยู่นะครับผมเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆก็สามารถพิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็บอกผมได้เลยนะครับผมว่าสนใจนะครับอยากจะเช่าบูชาพระเครื่องนะครับหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับผมใน EP ไหนนะครับหลังจากนั้นนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรของพี่ๆนะครับผมแล้วก็จะส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมแต่ละรายการนะครับผมก็จะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพระทุกองค์นะครับผมสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการอย่างแน่นอนเลยนะครับผมก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมขออนุญาตนะครับซูมกล้องเข้าไปนะครับผมแล้วก็จะเริ่มกันที่รายการหมายเลขที่1กันใน EP นี้กันเลยนะครับพี่ๆสำหรับรายการที่1นี้นะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับผมเป็นเหรียญกลมนะครับพี่ๆรายการนี้เปิดให้ในราคา450 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับเหรียญกลมหลวงพ่อกวยนะครับพี่ๆรายการที่1ใน EP นี้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผมนี่นะครับ450 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมดูนะครับ นี่นะครับผม หลวงพ่อกวยนะครับพี่ๆ รายการนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่ 1 ใน EP นี้นะครับผม450 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ ชมให้ชอบใจนะครับผมชมให้ถูกใจกันได้เลยนะครับพี่ๆพระทุกองค์นะครับผมที่ได้เช่าบูชาไปก็จะสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการอย่างแน่นอนเลยนะครับผม ถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่2นะครับผมใน EP นี้ก็จะเป็นนะครับ เหรียญนะครับผมหลวงพ่อดิ่งนะครับพี่ๆวัดบางบัวนะครับนี่นะครับมาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับเปิดให้ในราคานะครับผม350 บาทนะครับผมสำหรับเหรียญนะครับผมหลวงพ่อดิ่งนะครับผมหมายเลขที่2นี้นะครับ นี่นะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับ350 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญหลวงพ่อดิ่งนะครับผมรายการที่2นะครับผมใน EP นี้นะครับพี่ๆลองดูกันได้เลยนะครับผมผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผมดูให้ชอบใจนะครับผมชมให้ถูกใจกันได้นะครับพี่ๆเหรียญนะครับผมหลวงพ่อดิ่งนะครับ350 บาทนะครับผม จะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ นี่นะครับเป็นห่วงเชื่อมนะครับพี่ๆเหรียญนี้นะครับ นี่นะครับผมเหรียญหลวงพ่อดิ่งนะครับผมวัดบางวัวนะครับ350 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่3นะครับพี่ๆรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่ศิลานะครับเป็นเหรียญเจริญพรบนนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผม400 บาทนะครับสำหรับเหรียญเจริญพรบนนะครับผมหลวงปู่มหาศิลานะครับรายการที่3ใน EP นี้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผม นี่นะครับ400 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมรายการนี้นะครับ400 บาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆดูผิวกันได้นะครับผมเป็นเหรียญนะครับ หลวงปู่มหาศิลานะครับผม รายการที่3นะครับผมใน EP นี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ ต่อโค้ดตรงนี้นะครับผมเป็นที่ระลึกนะครับผมอายุวัฒนมงคลนะครับเมตตามหานิยม80 ปีนะครับ ปี 2567นะครับพี่ๆรุ่นรุ้งสีเงินรวยๆนะครับผมธรรมอุทยานนะครับ รายการนี้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผม400 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะครับผมถัดมานะครับผมจะเป็นรายการหมายเลขที่4นะครับพี่ๆรายการนี้ก็จะเป็นเหรียญนะครับ พญาพาลีนะครับผมเป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับพี่ๆนี่นะครับหรือว่าเนื้อทองทิพย์นั่นเองนะครับผมสำหรับเหรียญพญาพาลีนะครับผมรายการที่4ใน EP นี้นะครับผมองค์นี้นะครับ ขออนุญาตนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับพี่ๆนี่นะครับองค์นี้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับ400 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับเหรียญพญาพาลีนะครับพี่ๆรายการที่4นะครับผมใน EP นี้นะครับผม400 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมรายการนี้นะครับ400 บาทนะครับผมด้านหลังจะเป็นหนุมานนะครับพี่ๆนี่นะครับคล้ายๆรุ่นพาหุรมาเลยนะครับผมเป็นหนุมานนะครับปี2567นะครับ นี่นะครับผมรายการนี้นะครับ ต่อโค้ดตรงด้านบนนี้นะครับผม นี่นะครับพี่400 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับผมสำหรับรายการที่4นะครับผมใน EP นี้นะครับผม400 บาทเท่านั้นนะครับถัดมานะครับผมรายการหมายเลขที่5นะครับพี่ๆรายการนี้เป็นปิดตาปู่โต๊ะนะครับผมนี่นะครับ องค์นี้นะครับผม350นะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ สำหรับปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ๆ เป็นเนื้อแช่น้ำมนต์นะครับผมรายการนี้นะครับ350 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆดูผิวกันได้นะครับผม ปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ๆวัด ประดูฉิมพีนะครับผมรายการนี้นะครับ นี่นะครับเป็นเนื้อแช่น้ำมนต์นะครับผม350 บาทนะครับ จะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม ฝั่งตะกรุดตรงนี้นะครับพี่ๆสวยงดงามนะครับ นี่นะครับผม เปิดให้ในราคา350 บาทเท่านั้นนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นพระผงรูปเหมือนหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ๆองค์นี้400 บาทนะครับผมสำหรับพระผงรูปเหมือนหลังยันตรีนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดูฉิมพีนะครับผมรายการนี้นะครับ นี่นะครับผม เปิดให้ในราคานะครับผม400 บาทเท่านั้นนะครับผมองค์นี้นะครับ พระสังวรวิมลนะครับผมหรือว่าหลวงปู่โต๊ะนั่นเองนะครับผม400 บาทนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ เป็นพระผงรูปเหมือนนะครับผมเนื้อนะครับเป็นเนื้อผงเกสรนะครับพี่ๆ นี่นะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดูฉิมพลีนะครับผม สำหรับนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมรายการที่5นะครับพี่ๆใน EP นี้นะครับหมายเลข6นะครับผมขออภัยด้วยนะครับถัดมานะครับผมรายการที่7นะครับพี่ๆใน EP นี้ก็จะเป็นนะครับ ขุนแผนนะครับผมกระเบื้องเคลือบ2องค์นี้นะครับผมรายการหมายเลข7นะครับ อยู่ในเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยนะครับผม2องค์นี้ผมเปิดให้ในราคาแบ่งปันนะครับผม400 บาทนะครับจะมี2เนื้อนะครับพี่ๆเนื้อออกสีส้ม1องค์แล้วก็เนื้อออกสีแดง1องค์นะครับผมลงกล้องให้ดูที่องค์แรกกันก่อนนะครับผมสำหรับนะครับ เป็นพระขุนแผนกระเบื้องเคลือบนะครับพี่ๆรายการที่7นะครับผมใน EP นี้นะครับ นี่นะครับผม ลองดูกันได้เลยนะครับพี่ๆผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับสำหรับพระขุนแผนกระเบื้องเคลือบนะครับพี่ๆดูเนื้อหามวลสารกันได้นะครับท่านใดยังดูไม่ชัดก็สามารถสอบถามเข้ามาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับผมถัดมานะครับผมจะเป็นอีกองค์หนึ่งนะครับผมที่ผมเปิดแบ่งปันให้คู่กัน2องค์นะครับ400 บาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผมไม่แน่ใจว่ากลุ่มบ้านกลางหรือเปล่านะครับพี่ๆดูลองดูลองชมกันได้นะครับผมองค์นี้นะครับผมจะเป็นเนื้อออกสีแดงๆนะครับพี่ๆดูนะครับ สำหรับนะครับผมพระ ขุนแผนนะครับพี่ๆ กระเบื้องเคลือบนะครับผมรายการนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม นี่นะครับ สำหรับรายการนี้นะครับผม เปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับ2องค์นะครับผม400 บาทนะครับผมถัดมานะครับผมรายการที่8นะครับผมเป็นหลวงพ่อพรหมนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับให้350 บาทนะครับผมสำหรับนะครับผมหลวงพ่อพรหมนะครับพี่ๆวัดช่องแคนะครับผมหมายเลขที่8นี้นะครับผม เปิดให้ในราคานะครับผม350 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับหลวงพ่อพรหมนะครับ350 บาทนะครับผม นี่นะครับผมผิวเดิมๆแบบนี้นะครับพี่ๆสวยงดงามนะครับผมองค์นี้นะครับ350 บาทนะครับ จะส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นพระรอดพิมพ์พนมมือนะครับพี่ๆองค์นี้300 บาทนะครับสำหรับพระรอดนะครับผมพระเนื้อดินพิมพ์พนมมือนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่9นะครับผมองค์นี้300 บาทเท่านั้นนะครับผมรายการนี้นะครับ นี่นะครับผมดูผิวกันได้นะครับผมพระรอดพิมพ์พนมมือนะครับพี่ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผม ลองชมให้ชอบใจนะครับผมลองชมให้ถูกใจนะครับ ท่านใดสนใจรายการไหนสนใจหมายเลขไหนก็สอบถามมากันได้นะครับผม สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับถัดมานะครับผมรายการที่10นะครับพี่รายการนี้จะเป็นปิดตาเนื้อผงนะครับ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับพี่รายการหมายเลข10นี้นะครับผม นี่นะครับองค์นี้นะครับผม300 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับปิดตาเนื้อผงนะครับ หลวงปู่สุขนะครับผมวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผม เปิดให้ในราคานะครับผม300 บาทนะครับผม300 บาท จัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมรายการที่10นะครับผมใน EP นี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมสภาพผิวนะครับสามารถสอบถามขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้ทุกรายการนะครับผมมีรูปภาพให้ดูให้ชมกันนะครับพี่ๆนี่นะครับผมองค์นี้300 บาทนะครับถัดมานะครับผมเป็นรายการหมายเลขที่11นะครับผมรายการนี้นะครับก็จะเป็นนะครับ พระสมเด็จนะครับผม สำหรับนะครับผมพระสมเด็จในหมายเลขที่11องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดให้ในราคานะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมองค์นี้นะครับ400 บาทนะครับผมพระสมเด็จรายการที่11นะครับผม400 บาทเท่านั้นนะครับผมองค์นี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆสภาพผิวองค์พระนะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมรายการนี้นะครับ นี่ผิวด้านหลังนะครับผม นี่นะครับ400 บาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมถัดมานะครับผมรายการที่12นะครับพี่ๆองค์นี้จะเป็นปิดตาปูโต๊ะนะครับ นี่นะครับผมองค์นี้600 บาทนะครับผมเป็นเรื่องของเกสรนะครับผมปลดหนี้นะครับ600 บาทเท่านั้นนะครับผมรายการนี้นะครับ นี่นะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆท่านใดถูกใจท่านใดสนใจนะครับผมสอบถามมาพูดคุยกันได้นะครับผมฝังตะกรุดตรงนี้นะครับ สำหรับพระปิดตาปลดหนี้นะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ ด้านหลังเป็นหลังยันนะนะครับผมองค์นี้นะครับ600 บาทเท่านั้นนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นพิมพ์มหาเสน่ห์นะครับพี่ๆองค์นี้ก็เป็นเนื้อผง เนื้อก้นครกนะครับพี่ๆขออภัยด้วยนะครับนี่นะครับรายการนี้ก็600 บาทเท่านั้นนะครับผมถ้าได้สนใจ2รายการเดี๋ยวผมให้ราคาพิเศษนะครับผมลองสอบถามเข้ามาพูดคุยนะครับผมกันดูก่อนได้เลยนะครับผม นี่นะครับอันนี้เป็นด้านหน้านะครับอันนี้เป็นผิวด้านหลังนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ๆ600 บาทเท่านั้นนะครับผม2องค์ผมมีราคาพิเศษให้นะครับ ถัดมานะครับผมพระสมเด็จรายการที่14นี้นะครับผมแบ่งปันให้2องค์นี้นะครับ คู่นี้นะครับผมเอา450นะครับพี่เดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูที่องค์แรกกันก่อนนะครับผมคู่นี้450 บาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับ ลองดูผิวกันได้นะครับผม450 บาทนะครับผม นี่นะครับผมผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นผิวด้านหลังนะครับพี่ๆเป็นพระสมเด็จนะครับผม ถัดมานะครับผมรายการที่14ก็จะเป็นพระสมเด็จที่ผมแบ่งปันให้คู่กันนะครับผมนี่นะครับขออนุญาตสักครู่นะครับผม สำหรับหมายเลขนี้นะครับผมรายการที่14นะครับผม2องค์450 บาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆ สภาพผิวนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ชมให้ชอบใจนะครับผมดูให้ถูกใจกันได้นะครับผม ท่านใดสนใจนะครับผมอยากจะเช่าบูชารายการไหนนะครับสามารถสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับพี่ๆ รูปภาพก็มีให้รับชมตลอดนะครับผมถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่15นะครับผมคู่นี้ผมก็แบ่งปันให้พร้อมกันเหมือนกันนะครับจะเป็นเหรียญเยือนอินเดียนะครับแล้วก็เหรียญปี16นะครับผม2องค์นี้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผมเอา500 บาทนะครับผมขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่องค์แรกกันก่อนนะครับผม นี่นะครับ คู่นี้500 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆ ท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผมสำหรับนะครับ เหรียญนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ๆนี่นะครับอันนี้เป็นเนื้อรมดำนะครับผม ด้านหลังจะเป็นหลังยันตรีนะครับ นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผม2องค์500 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆถัดมานะครับผมจะเป็นอีกองค์หนึ่งนะครับผมอีกองค์นี้นะครับผมก็จะเป็นเหรียญเยือนอินเดียนะครับผมนี่นะครับ เหรียญเยือนอินเดียนะครับปี19นะครับพี่ๆเนื้อทองแดงนะครับผม สำหรับคู่นี้นะครับผมหมายเลข15นะครับผมเปิดให้ในราคา500 บาทนะครับ ถ้าได้ถูกใจก็รีบสอบถามรีบโทรเข้ามากันได้เลยนะครับผม นี่นะครับ ด้านหลังนะครับพี่ๆสวยมากนะครับผม เป็นเนื้อทองแดงนะครับผมองค์นี้นะครับ ท่านใดดูแล้วสนใจนะครับผมติดต่อกันเข้ามาได้นะครับรูปภาพเพิ่มเติมก็มีให้รับชมทุกรายการเลยนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นปิดตานะครับผมหลวงปู่ไข่นะครับพี่ๆรายการที่16นะครับผมองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผมสำหรับพระปิดตานะครับ หลวงปู่ไข่นะครับผมองค์นี้นะครับเปิดให้ในราคา300 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมลองดูเนื้อหามวลสารกันได้นะครับผม300 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับ ลองดูกันได้นะครับผมสภาพผิวนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม300 บาทนะครับพร้อมเลี่ยมพร้อมขึ้นคอห้อยบูชาเลยนะครับถัดมานะครับผมรายการที่17นะครับผมรายการนี้จะเป็นนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับผมเบตงนะครับพี่รายการนี้นะครับ นี่นะครับผม ใต้ฐานจะมีเป็นเลขด้วยนะครับผมผมจะลงกล้องให้ดูนะครับสำหรับรายการที่17องค์นี้นะครับผม500 บาทนะครับผมสำหรับหลวงพ่อทวดนะครับผมเบตงนะครับ นี่นะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับผมรายการนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผม ลองดูนะครับผมท่านใดถูกใจก็สอบถามมากันได้นะครับ500 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับพี่ สภาพผิวนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผม สำหรับรายการนี้นะครับพี่ๆ500 บาทนะครับผมเดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูที่ตรงใต้ฐานนะครับ นี่นะครับ ตรงด้านนี้จะเป็นหมายเลขนะครับพี่ๆดูนะครับ นี่นะครับผมเป็นหมายเลขด้านล่างเลยนะครับผม สวยๆแบบนี้นะครับ500 บาทนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นพระกริ่งหมายเลข18นะครับผมองค์นี้300 บาทนะครับ สำหรับนะครับผมพระกริ่งรายการนี้นะครับผม300 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆ300 บาทนะครับผมองค์นี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม สภาพผิวองค์พระนะครับพี่ๆสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ300 บาทเท่านั้นนะครับผมอยู่ในเลี่ยมจับขอบแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับพระกริ่งนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นสิ่งสามขวัญนะครับพี่ๆรายการนี้ก็300 บาทนะครับ สำหรับสิ่งสามขวัญนะครับผมรายการนี้นะครับผม300 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมรายการนี้นะครับ นี่นะครับพี่ๆ300 บาทเท่านั้นนะครับผม ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับ นี่นะครับผม300 บาทนะครับถัดมานะครับผมรายการที่20นะครับผม2องค์นี้นะครับจะเป็นนะครับพี่ๆหลวงพ่อแดงนะครับผมปิดตาหลวงพ่อแดงแล้วก็นะครับ เหรียญหลวงพ่อแดงนะครับ2รายการนี้นะครับผมขออนุญาตเปิดให้ในราคา500 บาทเท่านั้นนะครับผม2องค์500 บาทนะครับผมเดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูที่องค์แรกกันก่อนนะครับผมจะเป็นพระปิดตานะครับ หลวงพ่อแดงเนื้อผงนะครับพี่ๆดูนะครับเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับผมรายการนี้นะครับรายการที่20นะครับพี่ๆ ด้านหลังนะครับผมจะมีเขียนว่ายานวิราชนะครับผม นี่นะครับ พร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับผม อีกองค์นึงนะครับผมที่ผมเปิดให้คู่กันก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับพี่ๆนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผม นี่ด้านหลังนะครับ สวยมากนะครับพี่ๆ2องค์500 บาทเท่านั้นนะครับผม ถ้าใดสนใจนะครับผมหรือว่าถูกใจนะครับ ก็สามารถสอบถามนะครับผมเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับพี่ๆสภาพผิวองค์พระนะครับผมท่านใดชอบบูชารายการไหนไปนะครับ ก็จะได้รับพระรายการนั้นเลยนะครับพี่ๆอันนี้ผมเน้นย้ำให้นะครับ สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการอย่างแน่นอนเลยนะครับผม พี่ๆดูให้ชอบใจนะครับผมชมให้ถูกใจกันได้เลยนะครับ หมายเลข20นี้2องค์500นะครับถัดมานะครับผมรายการที่21นะครับจะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ๆนี่นะครับองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผมสำหรับ เหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ๆหมายเลขที่21องค์นี้นะครับผม เป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆองค์นี้300 บาทนะครับผม300 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญนะครับผมเนื้อทองแดงนะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ๆดูนะครับ เป็นรายการหมายเลขที่21นะครับผมใน EP นี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม เหรียญพัดยศปี18นะครับพี่ๆหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ๆนี่นะครับผม300 บาทนะครับผมอยู่ในเลี่ยมสแตนเลสนะครับถัดมานะครับผมจะเป็นเหรียญนะครับ หลวงปู่ดูนะครับพี่ๆองค์นี้ก็300 บาทนะครับผมวัดสาแกนะครับ300 บาทนะครับผมรายการนี้นะครับ นี่นะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับผมองค์นี้นะครับ พระพรหมปัญโยนะครับพี่300 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับผมสภาพองค์พระนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนี่เป็นด้านหลังนะครับผม หลวงปู่ดูนะครับพี่ๆวัดสระแกนะครับผมจังหวัดอยุธยานะครับ เนื้อทองแดงนะครับผมพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับผม300 บาทนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่23นะครับผมเป็นสมเด็จนะครับเกศชัยโยพิมพ์9ชั้นนะครับพี่ๆองค์นี้300 บาทนะครับผมสำหรับนะครับผมรายการหมายเลขสุดท้ายในพีนี้นะครับผมนี่นะครับดูผิวกันได้นะครับผมคราบกรุนะครับผมเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นสมเด็จเกศชัยโยนะครับพี่ๆพิมพ์9ชั้นนะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับผมรายการนี้นะครับ ขอแบ่งปันให้ในราคา300 บาทนะครับผม300 บาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆ นี่นะครับก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจนะครับผมหรือว่ากดปุ่มติดตามก็อย่าลืมกดไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่รับชมแล้วชอบใจนะครับผมรับชมแล้วถูกใจรับชมแล้วสนใจอยากจะเช่าบูชาพระนะครับผมรายการไหนก็สามารถสอบถามมากันได้นะครับผม LINE แอดตรงด้านบนเลยนะครับ @174OIPTQ นะครับเบอร์โทร 090 นะครับ 325 1096 สามารถใช้โทรติดต่อสอบถามนะครับเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกาของทางช่องนะครับผมก็เหมือนเดิมในทุกๆ EP นะครับผมเพียงแค่ พี่ๆนะครับผมดูให้ชอบใจนะครับดูให้ถูกใจดูให้สนใจนะครับว่าอยากจะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับผมหลังจากนั้นก็ให้จดเป็นหมายเลของค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับผมหลังจากนั้นก็ให้พิมพ์มานะครับผมใน LINE นะครับหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับผมก็แจ้งเป็นหมายเลของค์พระนะครับแล้วก็หมายเลข EP กันได้เลยนะครับผมทางช่องของผมนะครับผมจะส่งให้ฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางพระทุกองค์นะครับผมสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการอย่างแน่นอนเลยนะครับผมท่านใดเช่าบูชารายการไหนไปก็จะได้รับพระรายการนั้นเลยนะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ